เฮ้ยกูเป็นกระเทยกูก็ต้อง กูก็ต้องหงิกต้องเซ็กซี่กูบ้างไอ้เหี้ย
อยู่ในเกม
ทางนี้ไม่มีปัญหากูเลยกูรักเขาแล้ว
เออ
แต่เนี่ยสามสี่ตัวเนี่ย เจ็บแน่นอนกูถอยรถชนแม่งเลย
มันเป็นเกมอย่าไปแค้นสิ
ตากูจะเลวแล้ว
ใครทำฉันเลื่อนไปเลย ก็อยากจะเล่นไอ้เหี้ย
นี่ไม่เกี่ยวเลย
ปิงมากับแม่ปิงไปกับแม่ลูกไป
โอ้ยเทปนี้เป็นเทปที่ไม่ต้องทำอะไรเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเธอจะกลายเป็นศพแล้วเธอจะกลายเป็นศพ
ไม่แข่งเขาเป็นตังมาอีกเหรอ วันนี้แขกรับเชิญไม่ได้เป็นติตาน
โอเคทุกคนต่อไปตาพี่ปิงค่ะ
เชิญครับ
เอากล่องไหนครับ
ปิงอย่าไปคุยกับมันนะไอ้เสื้อขาวมึงจำเอาไว้นะ
ติดมาสองอันนะเนี่ย
ปิงอย่าไปคุยกับมันอย่าไปเสือกปล่อยมันไปเตะหน้ามันไปเลย
เก้ามินิเกม
เกมอีกรอบสุดท้าย
เกมสุดท้ายของเราเป็นเกมที่ชื่อว่าร้องเพลงต่อคำท้ายค่ะ
เอาคำนั้นไปเลย
ใช่
นี่เหมือนทำงานอยู่เวิร์กพอยต์ที่สัตว์ชอบร้องเพลงมากรายการเพลงปะเนี่ย
ไม่ใช่ตัวอักษรนะครับก็คือคำนั้น
เลยเริ่มที่พี่ปิงค่ะ
แล้วก็ไล่ฝั่งนู้นนะครับ
ไม่มีใครดีเท่าแม่มึงค่ะ
อ่า
ลงด้วยค่ะ
ค่ะ
ปิงเลิศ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 อันนี้แบมือได้เลยใช่ไหมปิงเลิศปิงเลิศปิงเลิศไปแท็กกับแม่หน่อยโอ้ยอย่าแตะ
พี่มินพร้อมนะคะค่ะค่ะ
โอ้โหอะไรวะ ยากยากยากจริง
โอ้มีเยอะแยะนี่นึกได้เป็นสิบ
อะไรอะไรอะไรพูด
ไอ้พูดดีกว่าเผื่อโดนเอง
ถ้าไม่รู้ดีมาถามแล้วมันพูด
เกมจบไวจัง
ปิงเลิศปิงเลิศปิงเลิศ
คุณแม่นะคะ
พี่มินโดนหนึ่งช็อตนะคะแล้วก็ต่อไปตาพี่มินครับ
โคตรง่ายคือเพลงอะไรพี่
เออกูสงสัยอยู่นะรู้จริงปะ
นะไม่มีหรอก
เออเอาไป
ตอบ
แต่ละแน่แต่ละแน่ เออจริงเว้ยโคตรเท่เมื่อกี้
สวรรค์เขาติดแซวด้วยเนี่ย
เออ
ยักหน้า
เออด้วย
พี่ปิงเออแล้วก็พี่บอล
มาดิมาดิมาดิแบมืออยู่ด้วย
ฉันหลับตา ลืมมาขึ้นมาเป็นสีขาวโพลนไปหมดเลย
โอเคครับต่อไปตามพี่มีนครับ
จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
พี่โอ๊ตคุยกับพี่มีนแต่พี่เอมจากคนสุดท้าย
ผมขอโทษ
อีนี่เงียบๆเนี่ยหนักนะอีนี่เงียบ
เก่งมากอ่ะกูให้เลยอ่ะกูให้
ไวเลย
ๆให้เลยให้เลยจริงๆ
ไหวไหวไหวกำมือไว้
แล้ว
เยี่ยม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 โอ้ เหนื่อยใจกับมึงว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ดาวดาวดาว
พี่มินจับแล้วยังคะ
ยังยัง
โอเคครับตามพี่มินครับเจ็ดดวนปอดแอนบัดดี้ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหลือกี่ไม่กี่ใบ
ใครใครใครแหม่มอ่ะไอ้ใครใครเป็นแจ็คอะ
พี่อู๊ดค่ะพี่มินเลือกคน battle หนึ่งคนค่ะ
เอาโอ้โหดูแววตาดิไม่มีใครหลบตากูสักคนเลย ฝั่งนู้นแม่งแบบมาดิ มาดิ
มาดิมึงก็โดน
ไอ้เหี้ยไอ้อู๊ดละกันไอ้สัตว์ไอ้นู้นน่ากลัวไอ้เหี้ยเล่นเล่นมุกให้อู๊ดขำ
เอ็มปิงลี่นะครับถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งเอ็มปิง
ลี่
ไม่ต้องไปเรียกเขาไม่ต้องไปเรียกเขา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อะไร
ไม่เกี่ยว
เก่งพูดทำไมเรา
เรา
เก่งเก่งเก่งอยู่แล้ว
เออ
ได้หน้ากันอยู่แล้วจะไม่ขำอีก
บอกว่าเออเดี๋ยวพูดเอ็มปิงพร้อมกันนะอีนี่ใช่ป่ะกูก็รอพออีนี่เอ็มปิงบอกเอาลี่ กูรอลี่เลยเมื่อกี้
พี่มีนแพ้นะ
เฮ้ยพี่ต่อไปเนี้ยพี่ทำอะไรผมโดนด้วยนะ
อ่าอุ้ยเอาก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
พี่เอมแต่ว่ายังไม่เข้าเกมนะรอแป๊บนึง
อุ้ยเจ็บเลย
ไอ้วุ้นเล่นเกิน
โอเคตอนนี้พี่เอมกับพี่ปิงต้องกินเป็นเพื่อนพี่มีนหนึ่งช็อต
น้องใหม่น้องใหม่เข้าเข้าแก๊ง
กินเป็นศัตรูเลยได้ไหม
รับน้องหน่อยรับน้องหน่อยแต่ว่าอย่าเพิ่งคุยผมนะผมเป็นแหม่มนะอย่าตอบผมนะ
เออเห็นไหมทีนี้เริ่มจะเป็นห่วงไอ้เหี้ยเอ้ยพอเป็นบัดดี้แล้วเพิ่งจะเป็นห่วงกู แต่ก่อนยงกูคุยยงกูคุย
โอเคครับขออัปเดตนิดนึงตอนนี้คิงเป็นพี่มีนยังต้องเต้นอยู่นะคะแหม่มเพื่อนไม่ครบคือพี่มีนแจ็คจับหน้าอยู่ที่พี่อู๊ดบัดดี้มีสามคนคือพี่เอมพี่ปิงแล้วก็พี่มีนเริ่มที่พี่อู๊ดค่ะ พี่มีน
เติมแล้ว เพิ่งเข้ามาเพิ่งเข้ามาเอาเลยฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับต่อไปตามพี่อู๊ดดี้ครับ
เขากินกันทีละนิดทีละนิดกูเต็ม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 
แปด relax
ใช่ไหมครับ
จะจบแล้ว
ใช่ไหมพี่
อยากเข้าไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะแล้วแต่พี่เลยค่ะเตง
โอเคต่อเลยครับ
โอ้ยเหี้ยโคตรใจไม้โคตร
ไม่ใช่ไม่ใช่
กูแดกไปกินแล้วก็ไม่รู้
พี่ปิรีบแบมือเขาไม่ใช้นี่แหละ
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไรก็คือโดนไงชี้ไง
ไม่พี่เอ็มชี้ทำไมคะ
ชี้ทำไม
กูเห็นไอ้นั่นก็ทำอย่างงี้กูนึกว่ากูทำ ช้าง
โอ้ยคุณไม่ทำอะไรเลย
อ่ะขอโทษละกัน
ขอโทษกูด้วยเนี่ยกูเป็นด้วย แม่งคุยกันสองคนขอโทษอยู่สองคนกูโดนด้วย
ก็แฟนกูทำอะเมื่อกี้
พี่ปิงตอบ
โอ้ย
ไม่กูเป็น buddy แต่คุณคุยกันไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้
ไม่เข้าใจว่าคนสนิทกันหรอคนเราไม่เป็นเพื่อน
นี่ไงวะแล้วคุยกันไม่ได้อ่ะ ไม่ใช่ป่ะ
เออหน่อยเพื่อนเราผิด อย่าคัดได้เฮียเทปเนี้ยมึงลง Netflix เลยกูซื้อเอง
ต่อไปตาพี่ดิวนะครับ
เอาไปนั้นครับ
ใช่ฮะ
ยังไม่ได้กลืน ยังอมน้ำอยู่ในปากอยู่เลย
อ่ะอย่าถามว่าอย่างนี้นะพี่ถูกไม่รู้เด้อมีแปดไหม
จะหมดแล้วเดี๋ยวสองใบตอนนี้
ต่อไปตาพี่สวรรค์ครับ
พี่เอ็มพี่ปิงพี่เอ็มพี่ปิงพี่เอ็มพี่ปิง
พี่ปิง
เหมือนลงกระสุน
คนมันกำลังเริ่มแบบมาแล้วอะแล้วมันเพลินแล้วอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวพวกกู
โอ้ยยัง action เยอะได้ไหมจะโดนก็โดนไปไม่ต้อง action
เทปมึงอาจารย์ success เลยกูบอกเลยอ่ะคือทำถูกแล้วอ่ะนึกออกปะคือมาถูกทาง คือแบบมาถูกทางรายการ success อันนี้เลยอ่ะกูบอกเลย
ไปรายการไหนไม่เคยปิ้นเลยกูอะไปทุกรายการทุกว่าโอ้ยน้องเอ็มกินเก่งจริงเนี่ยมาที่นี่เหมือนหมาเลย
โอเคครับ ต่อไปตาพี่สวรรค์ครับ
เปิดเลยเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ไปนึง
แปด relax
ใช่เปล่า
เออดูที่เหอะพี่
มันเหลือไม่ใช้ครับ ไม่ใช้
นี่เขาเอามือออกจากฝักแล้วนะมึงไม่ใช้อะ
ใช่ไหมพี่ซา
ไม่ใช่
เอาใช้ดื่มก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึง
มันเหลือใบเดียวเอง
แป๊บนึงนะ
ไอ้ดิวเขาพูดอะไรวะ
ไม่ได้พูดนะ
ได้ไง
โอ้โห
มีกูบ้าไม่มีที่
ไม่มีฮะก็จะมีแผนนี่ไง